เป็ดเฮ้ยเป็ดตัวหนึ่ง
อืม
เราว่าเซนเช้าเด้อ
รวมทั้งไก่ทั้งเป็ดน่ะแสนเช้า
โดยเขาว่าเซนเช้าแล้วมาจะใช้เงินคอยบัดนี้ เพราะว่า
อืม
เจ้าก็เลี้ยงอยู่ถ้ามันแพร่มันพืชบ่ได้
บัดค่อย บัดค่อยหาได้เพนแล้วค่อยว่าคันหาบ่ได้ก็จะเอาคืนเด้อ
<laughs>
เออคือเอาฉันแล้วเด้อค่อยใจ
ให้กูเอางัวมาเลี้ยง
เอาคืนค่อยว่าเห็นได้ ทางพ่อปู่ดอกปู่ค่อยว่าพ่อปู่ค่อยนี่อยากกินสมองค่อยเลยร้อน
เอ้า
กินชั่วโมงนั่นอะไรอีก
กินเลยเนาะไก่สองตัวไก่ตัวเดียวหั่นกับเป็ดตัวเดียวไปจะได้เซนเช้า
<laughs>
เป็ดกันน้อยๆนึง
เอา เป็ดจักโตเป็ดน่ะ
เป็ดตัวเดียว
ไก่ไก่สามบ่
บ่ไก่ไก่ตัวเดียว
ไก่ตัวเดียว
ตัวนั้นไก่ค่อยซื้อสดมันเลย
บ่ เออแม่นหั่นแหละกินชั่วโมงเจ้าได้แบบนั้น
โอ้เพราะว่าพ่อปู่นี่บ่แม่นธรรมดาเลยเด้อ
เนาะ บ่ธรรมดาจังซี่เนาะ
อือ
เออไก่ตัวหนึ่งเป็ดตัวหนึ่ง ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง เบิดสมองสุวรรณว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยกันนะพบกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจกันดอยเพียงเนาะ V สอง พี่น้องกันเนาะและพี่น้องเลย มากับทีมงานคือเก่า
จัดการรถให้เราเป็นกับเมีย แม่น
<laughs>
จัดการรถ
นั่งแล้วคุณมีหากระเต็มกัน
เอ้าว่า
อ้าว
เราจะเฮ็ดให้เราเต็มเลย
เฮ็ดบ่ได้แล้ว เอาละละ
สบายดีไหมล่ะ
สวัสดีเว้ยสวัสดีเว้ยนบไปก่อน
แล้วเท่านั้น
แล้วเท่านั้น
นบเว้ย หดนะ
ยังสิเฮ็ดหยังอันนี้เฮ็ดเตียงบ่
เฮ็ดหยังบัดนี้บ่สุ
เออเฮ็ดเตียง เฮ็ดดีมันนี่นะนี่
หือ
ดีมัน
ดีทางกลาง ต่ำพุ่นบ่
อืม พอดีแหละพอดีนั่งอยู่ซั่นนี่
บ่ค่อยจะต่ำตัวพอดีอยู่
บ่ตามดอก
พอดีซั่นนี่
นี่จะต่ำตัวนี้
อืม
นี่แต่ไม้เจ้านี่มันบ่พอ
นั่นแหละ พอพอคัน มาดีนี่เถอะนี่ สามอัน
สับหลังมาเบิ่ง
มาวิทย์มาแทง
บ่เคยเห็นเอาบ่บ่หยัง
อันนี้ไม้ตัวนี้ไม้เฮ็ดหยังซะตัวนี้
มาตัวนี้พอสิเอา
เรือบ่
พอสิใส่เสาตัวนี้
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนออก
เสาตัวกลางกันบ่
โดย โดยมาจิกเต้น
อืมไม้จิกบ่นี่ แม่นบ่
แล้วตอกเปลือกออก
เออ
อ๋อเอากาบมันออก
เมื่อคืนนี้ถือกันแล้วแล้ววะ
อืม บ่ ถือกันแน่บัดนี้
ถือกันแล้ว
ถือกันแล้วมันโชเลกันชั้นนั้นแล้ว
บ่เป็นเป็นชั้นบ่แต่ละเทื่อกะ
โอ้ยตะกี้ตะก่อนก็แบบนั้นแล้ว
คือสิปะคือสิขาดกันแท้เชียวเมื่อวาน
อืม เหลื่อมแท้
คือขาดดอก
นี่ ฮะ
หึ
ทะเลาะกันไปซื่อๆนั่นแล้ว
เบิ่งวานนี้เจ้าคือบ่เว้าในนี่จ้ะ
ฮะ
วานนี้เจ้าคือบ่เว้าในนี่นะวานนี้
ว่านี่ฮั่น
เออ
ว่านี่ฮั่นค่อยมาเฮาเราว่าแบบนั้นบ่ถือ
อย่างให้แน่วานนี่เนาะ
วานนี้จะให้ในบ่วานนี้นะ
เออเออยังให้หน่อยนึง
มันแบบ ปะ
เราว่ามันบ่ถือเกินไป
เอ่อ
วันนี้ปรับความเข้าใจเข้ากันแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ
อืม
แต่ค่อยก็แต่กี้ก็เป็นแบบนี้แล้ว บ่เคยปะกันดอก
อืมเจ้านั่นคนทำบิดด้วยบ่เมียนี่คือว่าแนวใด
ฮะ
คนทำบิดหรือว่าไล่เมียมาก่อนน่ะบ่เจ้า
ไล่เมียบ่เคยดอก
จะเคยได้เมียจักเทื่อหากะเทื่อเดียวนี่บ่
ยังบ่เคยบ่
เคยไล่อยู่เด้
เอ้า
ฮะ
เคยไล่อยู่นำเล็กนำน้อยหั่น
เอ้า
เอ้าช่างว่าแท้บัดนี้เป็นมาได้ดำเด็กดำน้อย
คือเมียว่าเขาแล้ว
ไปไหน
เมียยังโซเลอะนะแบบเว้า
เอาได้เลย
ภาษาจะหันมาหยัง
<laughs> อ๋อ ดำเล็กดำน้อยน่ะมีอยู่
คนเฮามันต้องมีผิดด้วยเนาะ
อืม
แม่นบ่
แม่นั่นแหละเนาะ
ผิดแล้วหน่อยหนึ่ง
อืม
คนเฮามัน ชาติเป็นเกิดชาติคนเขาว่ามีต้องมีความเจ็บ
บ่
เออ
แม่นบ่ น้ำหนึ่งน้ำน้อยเนาะ
อืม
คืออะไรเจ็บแห้งบ่ซั่นเมียสากกระเบือตีนะ
เจ็บแห้งก็อดเอาเฮ็ดได้เขาตีแล้วเนาะ
<laughs> โอ้
ถือสากกระเบือจัง อ่าคุยกันลงโตเนาะ
อืม
ยังลงก็อดเอาแล้ว
อืม ขาดกันบ่ได้เด้ซะเนาะเฮ็ดได้ซะเนาะ
อะไรลูกเมียเฮ็ดอะไรล่ะ
ลูกเมียห
อืมั
กแพงกันนั่นแหละติ
เพลงกันหันแล้ว
บ่
วานนี้เราบ่เว้าที่นี่พี่น้องเนาะ
โยเมื่อคืนนี่ถือว่าจัดให้ชุดใหญ่เลย
<laughs>
อ๋อเด้อ
<laughs> จัดให้ชุดใหญ่แล้วก็อารมณ์ดีนะนะเมื่อวานนี่แบบ ยังบ่ได้ใกล้กันนะนอนคนละที่
แม่นั่นแหละ
เป็นอะไรเมื่อคืนนอนติ่งกันคือข่อยเว้าบ่
เคย <laughs>
<laughs> เออแค่นอนมุ้งเดียวกันอยู่หากว่านอนคนละบ่อน
หากยอมเดียว
เออ
ยอมแล้วเดียวค่อยว่า
หึ
สิตู้
เปิดเพลงกันดีเนาะ
เปิดเพลง ตอนเฮามาคือบ่ได้ยินเสียง
บ่ใครอยู่ทางนี้มันมันอยู่ไกลเนี่ยมันอยู่ชงเนี่ย
เฮามาพี่ได้ยินบ่
ครับ บ่หาก็เริ่มเปิด
ไม่หยัง
เปิดเพลงว่าเขาเจ้าเปิดเพลง
เออ เพราะเขาบ่เคยเปิดดอกทางนี้เปิดทางนู้น
เนาะ
เปิดทางพี่
อืม
อืม
ทางนี้เขามีเรียกแล้วเขาต้องปิดรถ
อืม
อ่า
เขาก็ฮู้อยู่ดอก
บ่
นี่เฮือนนี่
อืม
เทื่อก็เฮือนตัวนั้นหากเขาฮู้มามาที่หรือเขาต้องปิดรถเขาผู้ใหญ่
โอ้
เด็กน้อยหักใจผู้ใหญ่หั่นน่ะ
อืม
เด็กน้อยหักใจผู้ใหญ่
เลย
แต่ผู้ใหญ่เขาฮู้เนาะ เขาฮู้อยากได้
เจ้าสิเอาแป้นใช้บัดนี้มาตอกใส่ให้มันพอ
เอา
ในบ้านเอาซับกระพากเอาบ่
เลย
เอาเฮ็ดบน
คันบ่มีไม้พบ้านก็เอานี่เอาหาเอาปีกปลายมันนั่นแหละ ไม้เศษเขาทุบนั่นแหละ มาใส่
ไก่แล้วก็เอาเชือกคามัดไว้คักแน่ดี
มาตัวเดียวนะฮัน
ฮะ
มาตัวเดียว
อ๋อ
แต่มันอยู่นำกัน ไก่นี่ก็ติดหนี้เขา
ติดนี้
ติดหนี้
เออเทนไปเช็ดเอาก่อน
โดโดยพ่อปู่จับให้ก่อนเลย
พ่อปู่จับ
โอ้เท่าไรอันนี้นะ
ไก่ตัวแม่หันกับเป็ด เป็ดตัวหนึ่ง
อืม
เราว่าเศษเช้าเด้อ
รวมทั้งไก่ทั้งเป็ดนะแสนเช้า
เอา โดยเขาว่าเศษเช้าแล้วมาจะใช้เงินคอยบัดนี้ เขาว่า
อืม
เจ้าก็เลี้ยงอยู่ถ้ามันแพร่มันพืชบ่เด้
บัดคอย บัดคอยหาได้เพราะแล้วคอยว่าคันหาอะไรก็จะเอาคืนเด้อ
<laughs>
เออคือว่าฉันแล้วเด้อคอยใจ
ให้กูเอางัวมาเลี้ยง
เอาคืนคอยว่าเห็นได้ ทางพ่อปู่ดอกปู่คอยว่าพ่อปู่คอยนี่จะกินสมองคอยเลยร้อน
เอ้า
กินชั่วโมงนี่อะไรอีก
กินเลยเนาะไก่สองตัวไก่ตัวเดียวหันกับเป็ดตัวเดียวไปจะได้เชนเช้า
<laughs>
เป็ดกันน้อยๆ
เอา เป็ดจักโตเป็ดน่ะ
เป็ดตัวเดียว
ไก่ไก่สามบ่
บ่ไก่ไก่ตัวเดียว
ไก่ตัวเดียว
ตัวนั้นไก่เคยชื่อสดมันเลย
บ่ เออแม่นนั่นแหละกินชั่วโมงเจ้าได้แบบนั้น
โอ้เขาว่าพ่อปู่นี่บ่แม่นธรรมดาเลยเด้อ
เนาะ บ่ธรรมดาจังซี่เนาะ
เออ
เออไก่ตัวหนึ่งเป็ดตัวหนึ่งไก่มันแบบตัวน้อยเนาะ
หลักคนนั้นก็พอให้ในร้านเนาะ
มันบ่สมราคานะเนาะ
ให้ในร้านน้อยหั่น
อืม อืม
ว่าอยากให้อยากให้ตะกี้บัดเดี๋ยวนี้เชื่ออยากได้เงินเนาะใช่ป่ะ
เออ
อาจารย์
แต่กี้น่ะอยากให้ซื้อ
เออ
บัดเดี๋ยวนี้อยากได้เงิน
เออ
จะว่าเป็นย้อนหยัง
จังว่า ยันค่อยลื่นบ่จัก
เอ้า
เอ้าทางว่าแท้
<laughs> เออว่าไปนั้นแล้วเด้อ
อืม
ถึงหรือบ่ถึงบ่จัก
บ่จักเลย
อืม อืมอืมอืม
ตอกคักเลยบ่
อันนี้ครับ
อ่าคือติ่งเละ
เจ้าเจ้าบ่เฮ็ดอันนั้นค้ำทางตีนมันนะ
ๆอืม
เฮ็ดแล้วนี่ก่อนยังสิตับ
จังไว้แล้วเนาะ
มัน อ่า จึงกันไว้เลยมันกึ่งกันไว้หลายอันหลายแนว
บ่ยังทันเฮ็ดเอาแล้วนี่เดี๋ยวคันเฮ็ดแล้วนี่ก่อนเออ
นี่แล้วก็รู้จักเฮ็ดอยู่ เบิดเท่านี้แหล้ว
หยอกกันซื่อนะวานนี่นะ
อืม
เฮ็ดหยอกให้ เอฟ ซี ตื่นนะซื่อนะ
เนาะ
อืม
บ่ผิดดอกบ่ผิดกันลบเลวกันครับ
บ่
ไม่อันทางเมียข้อยก็คนบ่อยากเต็มปานใดเราก็เว้าไปหั่นแหละ
บอกไปเลยบ่
เออเราเว้าไปแล้วเลยบ่อยากแล้วสักเทื่อนะ
อ่า
จักบ่จักแล้วบ่จักเทื่อ
อ๋อ งัวใหญ่แท้นี่
โอ้ ว่าคนแบบนั้นเฮ้ย
ยังมีงัวเทิกใหญ่อีกทางนี้เนาะ
เนาะ
เออ
อ๋อ
คนเฮือนนั้นเขาจะขายงัวเถิก
งัวเทิกใหญ่นี่บ่เทิกนอกแบบนี้บ่
พองัวทึกแข่งกันเนาะทางนั้นเนาะ
อ๋อ ได้เนาะเขาว่าสามล้านหรือว่าห้าล้านนี่แหละ
ตัวหนึ่งนะ จำได้นะ จำตัวอย่างก่อนบ่
บ่แล้วน้อยลูกหมู่
อืม
น้องได้น้องหนึ่งเท่านั้นแหละ บ่มีไม้แล้วบัด
บ่มีไม้เดิมเดิมแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ยแล้วบัด
จักคมเฮ็ดแล้วบัด
เฮ็ดได้บัด
อันนี้หันไม้เศษตัวนี้ได้ไม้เศษตัวตัดอันนี้เลย
ฮะ
ไม้เศษไม้เศษนี่ได้ตัดอันนั้นเลย
อืม
ที่ยอมาหัน อันนี้หันเอามาแต่หน้านี่
บ่
เขาเอาหน้าหันเขาแบกมือพุ่นเลย
จะมาแต่นะ
โดยสองตู้นี่
โอ้
แต่หน้ามาเอาเทียงน้อยๆหั่นแหละเทียงคอยอยู่ตะกี้หั่น
มางมาแต่พุ่น
เออ แบกเมื่อ
อืม
เบิดแล้วบ่บัด
บ่ได้หมดเลยครับมันมาไกล
มันไกลโพด
อืมเพื่อสิออกฮอดพุ่นมันธรรมดา
อืม
มันติดกันกับบ้านคามพุ่นครึ่งหนึ่งโลด
เออ
เห็นนั้นมานั่งทางนั่งใกล้ๆนี่นั่งไกลโพด
เนาะ นั่งไกลดีเนาะ
ไผไผไผเป็นคนนั่น อันนั้นกันก่อนคืนไผเป็นคนง้อกันก่อน
อืม
ก็โง่หมดช่องนั่นแหละ
ง้อบ่ชอง
ง้อพร้อมกันได้บ่
ง้อไปได้อันน่ะ
เออ
อืม
อ่าก็โง่แล้วเจ้าก็ดีข้อยก็ดีเนาะ
เออพร้อมกันเลย
บ่ทำอิฐเจ้าเว้าแนวใดเอ้า
ก็นั่นแหละก็ ก็ ธรรมชาติของเรานั่นแหละคนแนวคน แบบซี้อยู่แล้วมันทะเลาะไปธรรมดาหั้นนะ
จากใจกันอยู่ดิ
อืมแต่
แบบต่างคนต่างขอโทษกันใช่บ่
ข้อยก็เงาะเจ้า เออ
ฮะ
เจ้าเออคือแบบนั้นแหละ
เออต่างคนต่างขอโทษกัน
เจ้าจุ่มข้อยข้อยจุ่มเจ้าแล้วบัดนี้
เจ้าจุ๊บข่อยข่อยจุ๊บเจ้า
เออ
โอ้ <laughs> จุ๊บแก้มมันบ่
เออ
โอ้บาดเพิ่นสิตีพี่น้องเนาะ เออเมื่อวานนี่เมาเดือดดีเด้เมื่อวานนี่นะ
ว่าอันนี้หั่น เราก็ เคยคือเราเว้าคือเคยเว้าหั่นน่ะเราก็ งงงางคือกันหมดหั่น
อืม
คือคือว่าแล้วเนาะ เงาะก็แล้วคนเราต้องมีเงาะและมีอาการหน่อยหนึ่งเนาะ
อ่า
อืม
มันมีเจ็บแน่หยัง
บัดนี้อัน นั่นแล้วบัดนี้เนาะแบบว่า บ่เชื่อปานใดแล้วชาวบ้านคำตาบ่เห็นบัดนี้เนาะ
อืม
เออคำตาบ่เห็นอย่าไปเชื่อเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
คนเว้าหยังก็อย่าไปเชื่อจนเท่าเฮาเห็นพุ่น
แม่นๆ
ถ้าเฮาเห็นกับตาเฮาพุ่นบัดนี้ คำคนเว้าน่ะบ่เชื่อ
แม่นล่ะ
บางเทื่อบางทีเขาอาจจะอิจฉาเฮาเนาะ
แม่น
เออ
อิจฉาเขายันดืนเฮาได้เขาก็อาจจะเว้า
บ่ให้ผิดกันเนาะ
แม่นเห็นมีเอ่อคนช่วยคนมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วย เขาเว้าเฮ็ดให้ผิดเถียงกัน
ฮะ
แม่นหยังบัดนี้
มากินขนม ไปไหนไปเก็บเอานะ
อ้าว
อ๋อ มันถิ่มลงบ่มาขึ้นเทิงเฮือนได้บ่มาขึ้นเทิงเฮือนได้บ่
บ่ลงถิ่มลง
อืมเดี๋ยวว่ามาขึ้นได้เฮาเทิงเฮือนพุ่นน่ะเก่งแท้สิเนาะ
อ๋อมามากินขนมมันไปเลย
อืม
อืมหากะเฮ็ดมื้อเช้านี่บ่เฮ็ดถึงบ่ได้เตียง
เออเมื่อเช้านี่
โอ้
ไปอยู่คนตีเขา
ยืมคนตีเขาเจ้าเจ้าก็บ่ได้มีเด้อคนตีน่ะ
เลยบ่มี
อืมน้ำเฮือนเบิดเฮือนนี่ก็มีแต่ผ้าซำนี้บ่ผ้าเจ้ามีแต่ซำนี้บ่
โดยชุดนี้นะผ้าพระปูเด้อนี่
สมมุติว่า ฮะ
ผ้าพระปูให้ตะกี้บ่เขาให้
ยืมบ่ เพิ่นเอาให้
ของมูลของมูลพ่อปู่
เลยเขาให้
อืม
เพราะเห็นคอยบ่มีผ้าแล้วเขาให้
อืมผ้าก็บ่มีเจ้าก็เนาะสมมุติไปพันไม้ใหญ่ได้มันจะขาดอยู่บ่นี่
บ่ขาดกับขาดแล้วนี่ไปตัดขึ้นเนาะ
เออซำนี้น่ะพันได้อยู่เนาะ
เออ
อืม
<coughs> เฮ็ดทานตะกี้ก็ทานอันนี้แล้วนี่
เอาผ้านี่มาตัดใหม่
อืม
เฮ็ดทาเฮ็ดทาน
อืม
ตัดตัวนี้แล้วตัด
บ่ได้มีเรื่องเงาะเรื่องแงะก็บ่มีบ่
กับเลื่อยตัวน้อยๆฮะ
โอ้
ตัดตัวนั้นเลยใส่หาที่ทานตะกี้อยู่นา
อื
ตอนกินข้าวกินน้ำ
ม
อืม
ตัวนั้นแล้วใช้กันกินได้ชาวชอบก็ได้สี่แสน
อืม
ซาวสอบได้สี่แสน
เลยถือก็ฮอดถือก็บ่ฮอด
ชอบไหนชอบน้อยๆนั่นบ่
เลย
ชอบเขียวน้อยนะบ่
เลยนั่นแหละ
อ๋อ
ตะกี้เห็นชอบสิบแปดเดี๋ยวนี้มันได้ชอบเช้าเลยตะกี้สิบแปดสิบห้า
อืม เพิ่นเจ้าไปเอาไม้มันใช่บ่บ่มีไม้นำให้นำนะ
ไม่อันนั้นเลยห้างวิกอันนี้ค่อยว่าหันนี่
เขารุดบ่
เออแปลว่าเขาตัดแล้วบัดนี้เขาเอานั้นคนมาหันนี่
เพิ่นบ่ได้ให้บ่ตัวหางพริกนี่
บ่ได้หายแล้ว
โอ้
ตัวเอาตัวห้างเนี่ยเอาตัวกกมาในคันเขาทันก็ถือว่าแล้ว
มีการลอยน้ำนะเนาะ
เออมีการลอยน้ำ
อืม
แต่เขาก็ตัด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 หางมันก็ตัดหางน้อยๆตัดทิ่มแล้ว
อืม
อืม
ก็เอาเอาตัวใหญ่เนี่ยไปกูโขกแล้วเข่งเขาแล้ว
อืม
ใส่เขาแล้ว
อืมอืม
เธอก็เอาไม้เช็ดแม่นั่นเธอพอปนกันเขาแล้ว
อืม
พอเดินเต็มแล้วแล้วจูดป่ะนี่
อืมอืม
เห็นได้มันมีเครื่องมือนี่อันนี้ก็เห็นอ่ะเขาตัดอันนี้ก็เฮ็ดทานนั่น
อืม
ยันลมใช้เฮือนนี่
อันไหน
เด้ต้นมะขาม
ขามนี่บ่สิตัดบ่
โดยอันนี้เขาตัดได้เลย
เอ้า เพิ่นบ่ได้ให้บ่ของไผของเจ้าบ่
อันนี้ของค่อยอันนี้ถ้าเขาตัดยาเขาเกินเขาอยู่นะ
อืม
ของเจ้าแต่ว่าอยู่หั่น
นั่นแหละพุ่นตัวนั้นก็ไม่ของชาวต้น
อ้าว
ที่ตัดมาแล้วหมดปีนี้ตัดมาแล้วยันมันลงทับเพื่อนเขา อย่าไปโทษเลย
โอ้ไปอยู่น้ำ ไปอยู่น้ำดินเขาหากแต่ว่า
ดินคอยนี่แหละ
ดินไผ
ดินตะคอยนี่แหละ
โอ้
หักมันแบบพยายามมันทับเงินเขาน่ะ
กกขามนะอยู่ไสกกขาม
นี่เด้นี่กูครับ เอาตบนี่เด้นี่
อืม
อยู่ในดินเจ้านี่บ่
เออ
อ่า
นี่มันดินคอยเป็นเจเขา
อืม ดินก็คือหลายอยู่คือ
กกมะพร้าวก็ไม่
อ่าดินคือว่าหลายอยู่คืออย่าว่าอยากไปไทยเอาดินตัวนั้น
อืม
บนอยู่นี่
อันนั้นของของเมียเขาได้
อืม
อันนั้นของเมียเขา
อ๋อตัวว่าจะไปไทยตะกี้นะของเมีย
โดย
อืม
เมียนะเมียเรามันเคย ของเมียค่อยนะ
อืม
อืม
เป็นหยังคือว่าถูกกันเขาเอาไปซะ
ลาหันบอก นี่เด้นี่ปัวเอง
ปัวผู้นี้บ่
โดย
อืม
ปัวคนนี้แหละ เอาไปขาย โอ้ยว่าสิขายเฮ็ดหยังให้นี่เนาะอันนี้แล้ว มันจะเป็นมันเอาตัวนี้แล้วก่อนไปก่อน
อืม
มันก็
เอาเงินเขาก่อนเอาเงินเขาไปปัวก่อน
เลย
เอาดินให้เขา
นั่นแหละอันนี้แหละ อัน ผู้จูคนนี้เลยงัวนี่
อ๋อ
อันนี้หัดลานเพิ่นเนาะ
อ๋อ
บ่ได้จู
อ๋ออัน
จูงมาแต่เดินพุ่นแหละ
อืม
เดินบน เดินเมียเขาพุ่นแหละ
อืม อืมอืม
จูงไปมาไปมาเฮือนพุ่นแหละ
แต่คำมาแฮ่งเสียงตู้แฮ่งดังขึ้นดังขึ้นเนาะ
เพลงตู้รังร้ายทางนี้บ้านนี่เพิ่นมักฟังตู้พี่
ส่วนมากนี่เขาเจ้าอยู่เรือนเนาะหลายเนาะ
อ๋อนี่
มาแต่ละเทื่อ
อันนี้บ่ปานใดคันเขากินเบียร์นะฮะนั่นบุบๆเลย
บ่ เออพังเบิดที่แถวนี้เนาะ
ถึง
เปิดบอลหนึ่งนี่ล้างเบิดครับบ่เด้ย
นั่นแหละถึงเขาไปถึงเขาเฮวนะหั่น
อื
เมาหั่น
ม
ทางนั้นนอกสุรายเขาเปิด
ทางเฮือนในบ้านอยู่ใช่จ้ะ
เพิ่นในบ้านบ่ในบ้านพุทธ
เพิ่นบ่ได้บอกบ่
เพิ่นบอกว่าบ่ได้ในบ้านทุกคนอยู่ไผอยู่มันเลย
เอ้า
ในในบ้านก็บ่ได้บอกบ่
ในบ้านบ่เลยบ่ได้สนใจ
เออ
เปิดกลางคืนก็ได้
เอ้า
บุ้มเลย
เอาบ่ได้ย้านหมู่เด็กไล่บ่ใช่
เลิกไล่บ่เลิกไล่จักเด้อสามัคคีเขาแบบนั้น
บ่ได้มีของร้อนบ่
อ๋อคำจะมีตู้ก็เปิดรถเต็มที่รถ
อ๋อคันมีกิเฮามีกินมีลิ้นเต็มที่รถ
อ๋อ
เจ็ดแปดโมงพุ่นเก้าโมงพุ่นบางเทื่อสิบโมงพุ่น
เออในบ้านในหยังนี่บ่ได้บอก
ในบ้าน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 ยังบ่ฮู้เลย มีแต่คนบ้านเดียวกันเกรงเกรงใจกันเลย
อืม
จะฮู้กันเอง
อื
ในบ้านท่านผู้ชนในบ้านก็ม่วนนั่นแล้ว
ม อืมกินนำกันนั่งเทื่อกะ
บางเทื่อก็กินนำกันม่วนนั่นเลย
ม่วนกึบ
โอ้เนาะจำพอเนาะ
ในบ้านตะคอย
อืม
อยู่มัน
หันโอ้ย ซำนั้นแล้ว ซำวัยรุ่นคือกันหมด
เนาะ
อืม
ในบ้านตะคอยก็บ่ บ่ปานใดนะบ่เข้มแข็ง
อืม
ว่าเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่เข้มแข็ง เฮ็ดหนทางก็คือกันเจ้าผู้ไปผู้บ่ไป ผู้ไปก็นั่งอยู่ก็เบิ่ง
อืม
เบิ่งกัน
เอาบัดเฮ็ดเวียกร่วมแม่นบ่
เออ
อืม
ลองกอกลองแกงคน
อืมอืมอืม
ร้อยเท่าใดร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบก็ต้องเฮ็ดเวียก สี่ห้าคน
ฮึ
อือ
เจ้าสิไปเอาไม้ใช้มาเพิ่มบัดนี้อันนี้นะ
ก็ได้
เฮ็ดเตียงเจ้านี่
เฮ็ดเตียงนี่นะ
เอาไม้เศษไปวิกแล้วพุ่นคันบ่มีก็ไม่วิกแล้วเพิ่ม
อืม ไปตัดไปวิกมา
เอออ่า เละเล็มหลักหลักเอานี่แหละ
เอ้า
อืม
พอได้ครบหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวสิจับอ่ามาแล้วซับกระพากใช้บัดนี้เนาะ
จะพาเขาเลย
ไม้ไผ่อยู่ใช้ไปเอาไม้ไผ่อยู่ใช้
ไปทางเฮือนหลังแม่คอยตะกี้นี่
อยู่ใช้เฮือนเมอยู่บ้านใด
เฮือนขาว
โอ้บ้านตัวผ่านมานี่บ่
เฮือนหลัง โดย
โอ
เฮือนหลัง้แม่ตะกี้เนาะ
อืม
แบบยังลูกหลานเขาหน่อยหนึ่งหั่นน่ะ
อืมฮะเขาฮู้กันอยู่เนาะ
ทางพ่อทางแม่
อืมอืม
ลูกเขาก็พอเอาได้ไหมนี่คันแนวอื่นหั่นเขาช่วยบ่ได้แล้ว
อืม อ๋อจำไม้จำหยังนี่พอได้อยู่เนาะ
ทำหยังพอได้อยู่เพราะว่า ทางทางมูลแม่ก็เขาบ่มีจักดีแล้ว
อืม
เขาให้พอกเอาเขาบ่พอกจักสิพอกแนวใดเขาบ่ให้ระยะเนาะ
อืมอืม
แม่นบ่ทางแม่จักเจ้าสิ
อ๋อเขาไผบอกให้เจ้าพ้องเอา
คนในบ้าน
อ๋อให้เจ้ามาทวงมูลเม
เออไปทวงไปทวงทางผู้ใหญ่พุ่นหั่นน่ะ
อืม
ทางผู้ใหญ่ทางแบบอ้ายน้องแม่หั่นน่ะ
เออ
อ้ายน้องแม่ก็ทางใดอยู่ทางพุ่นกระเป๋าพุ่น จักทางใดทางใดของเขา
สมมุติ ทวงก็มันบ่มีผู้พาเต้นพาแล่นก็บ่จักความเฮ็ดเนาะ
เออจะเฮ็ดได้เจ้าพัดบ่มีหยัง
เออ อืม
มีแต่มึงอยู่นี่ไปเฮ็ดได้
อืม
บ่มีฮู้บ่มีหยังหั่น
มันบ่มีผู้
คันมีฮู้ท่านก็สอนอยู่ให้แน่เด้อ
อืม
อืม
อันนี้มันบ่มี
มันบ่มีผู้
แต่ว่าไปก็บ่มีความหมายแล้ว
แม่นหั้นแหละ
พอดีอายเขาซื่อๆ
บ่มีผู้พาเต้นพาแล่นบ่มีผู้พาเฮ็ด มันก็นั่น
ยากเลยเนาะ
แม่นๆมีแต่ว่าฮักแพงกันได้บัดนี้เนาะ
ยาก โดย
อ่าเว้า
ปรองดองกันแล้วบัดนี้เนาะ
เถียงกันเด็กน้อย
เถียงกันเล็กน้อยแล้วคนเฮา
อ่าเมียแบบเว้าบ่จักฟังก็ซื่อ
เออคนบ่เต็ม
อื
เออบ่แม่นสิว่าคนบ่เต็มปานใด
ม อ่าๆๆมันก็
ถามคนในบ้านก็ได้โลดถามแล้วบ่เชื่อ
เอ่อ
เจ้าก็เฮ็ดให้เราเต็ม
จักสิเฮ็ดแนวใดคนบ่เต็มตะกี้เนาะ
<laughs> เออ
มันเป็นแต่ใดมาใช่บ่
เออเป็นตะไดมาแล้ว
อืม
เราก็บ่อยากเต็มปานใดเราบ่ฮู้สิบฮู้สาวเด้อ
อืม
เรานับบ่ถึงสาวเด้
อืม
บ่
เจ้าได้น้ำฮอดอยู่บ่เช้า
โอ้ข้อยนับฮอดฮอดตื้อพุ่น
โอ้
อืม
ไปเฮ็ดเวียกตะกี้เด้แต่ข้อยยังเป็นบ่าว
เออ
อืม
อยู่เวียงจันทน์กรุงเทพข้อยก็ไปหมด
ไปกรุงเทพอีก
ข้อยไปหมด
ไปแต่ทันได้เมียเพิ่นบ่
เอ้ยไปแต่
โอ้
บัดมีเมียแล้วได้ลูกได้หยังแล้วพัดห่างกันบ่ได้เด้อมันนี่
อืมๆ
อืม
อือๆๆ
ยังคิดฮอด
อืมไปทางเมียเราก่อนจักหน่อยพี่น้อง
แม่นๆๆ อ่ะโอเคเอาสบายดี
เมียก็ เป็นอะไร ฮะ
นางนางสบายดีเพิ่นนะแม่
บ่ได้เป็น
ฮะเป็นอะไรถือกันนะบ่
โดย
บ่ได้ให้กันบ่
บ่
เออได้ว่าบัดทีมงานเมื่อได้ให้กันเมื่อคืนนี่
บ่
บ่ได้ให้เนาะ
บ่
อืมดีกันได้ไผไผดีกันก่อน
ผัวละดีก่อน
ผัวบ่
เนาะ
โดย
บ่แม่นเจ้าบ่
ขอยพอได้ผัวละดีก่อน
อืม
เออแต่ว่า
อืม
พร้อมกันโดดบ่แม่นบ่
พร้อมกันนั่นแหละ
<laughs> นับหนึ่งถึงสามครั้งแน่บ่
<laughs>
ให้หอมกันก่อน
<laughs> หนึ่งสองสามเอาดีกันแล้วที่บ่
อืมบ่ได้จูบแก้มกันบ่
เออ
จูบคือกันแล้วแหละ
ป้า
จูบอีก
โดย
บ่ธรรมดาทางเสือทอง
เอาสบายดีเด้อ
บ่ธรรมดาเอากันเนาะอืม
เนาะ ได้ก็ดีกันคือเก่าแล้วก็ได้เนาะมันขาดกันบ่ได้ปะกันบ่รอดห่วยคือสิ